ติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดผสมเทียม ลงพื้นที่ผสมเทียมให้กับแม่โคของนางสมศรี นบตะลุง ที่บ้านโคกม้า ตำบลโคกม้า และแนะนำให้เกษตรกรหมั่นสังเกตอาการโค เพื่อเฝ้าระวังโรคลัมปีสกิน โรคปากและเท้าเปื่อย พร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของหน่วย ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สอง ตำบลโคกม้า อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
ขอบคุณค่ะหน่วยนพคค่ะ ที่มาผสมเทียมให้ค่ะ